พระฌานที่สี่นี่ ก็เทละไปที่พระนิพพานนะ พอท่านละสุขแล้วตัวราคะมันก็ไม่มีนะ ละทุกข์แล้วโทสะก็ไม่มี เหลือแต่ตัวโมหะคือตัวอุเบกขานะ ตรงนี้ก็เห็นถูกว่าอุเบกขานี่ก็ไม่ใช่เรานะโยม วิญญาณที่ไม่มีอุเบกขาเป็นอุปทาน ย่อมนิพพานอย่างนี้ คือไม่ใช่เรามีอุเบกขานะ นั้น นิโรธสัญญา ที่เกิดร่วมกับโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยก็ทำให้ได้อรหัตผลตรงปัจจุบันนะ เป็นพระอรหันต์ตรงปัจจุบัน ไม่ฉะนั้นก็จะเป็นพระอนาคามีเป็นนิพพานบนสวรรค์นะ หรือการที่เจริญ นิโรธสัญญาร่วมกับโพชฌงค์เจ็ดอย่างนี้ ก็ทำให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความผาสุกในปัจจุบันนะ นั้นเวลาใช้โพชฌงค์เจ็ด อย่างถูกวิธีนะที่ว่า อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ นิโรธก็คือนิโรธสัญญาจำได้ถึงการดับ อาศัยการสละหรือการสลัดคืนนะ สลัดคืนความสำคัญมั่นหมาย ให้เป็นของยืมใช้ ไม่มีเจ้าของถาวรนะ ลมหายใจนี้ก็ยืมใช้ ร่างกายนี้ก็ยืมใช้ธาตุสี่เนี่ย ไงก็ต้องดับวันใดวันหนึ่งแน่นอน ถ้ายอมรับอย่างนี้นะ ใจจะวางใจเป็นกลางได้ง่าย